1 หมู่ 2 นะคะ เป็นต้นมาจนกระทั่งในเดือนนี้ค่ะ ประชาชนตำบลพระยาบรรลือมีกี่หมู่คะ 7 หมู่ เพราะฉะนั้นก็เหลือ 3 หมู่ก็คือ หมู่ 3 ไหนท่านใดหมู่ 3 คะ หมู่ 3 ยกมือหน่อยค่ะหมู่ 4 หมู่ 5 เป็น 3 หมู่นี้
ซึ่งมีการประสานงานกับทางผู้ใหญ่แล้วก็ท่านอบต
กับท่านผู้ใหญ่บ้านแล้วก็ค่ะท่านผู้นำ
ก็ดูแล
นะคะท่านผู้นำอบตค่ะเราทำงานร่วมกันอย่างนี้ทุกปีค่ะรายละเอียดการทำงานเพราะว่าประชาชนเราเยอะใช่ไหมคะแต่ละหมู่เราเยอะตำบลเราเยอะเราก็กระจายกันค่ะอำนาจการพิจารณาเป็นไปตามของท่านผู้ใหญ่บ้านและก็ท่านอบตนะคะแล้วก็อยากให้แบ่งปันน้ำใจนะคะในให้ได้ในทุกปีค่ะ
นะครับ ซึ่งน้อง
ครั้งนี้
ที่เป็น
ให้กับประชาชนตำบลพระยาบลือค่ะแล้วเงินที่เหลือของปีเราไปไหนคะเราก็ยังคงจัดกิจกรรมแต่ว่าเนื่องจากที่เคยแจ้งทุกท่านค่ะว่ารายละเอียดของมูลนิธิจิตธรรมดีค่ะเราเป็นไปเพื่อใช้ลมหายใจให้เป็นประโยชน์ต่อเพื่อนมนุษย์ สังคมนะคะและก็ศาสนาเพราะฉะนั้นกิจกรรมเรามีหลากหลายค่ะในเช้าวันนี้ค่ะก็ถือโอกาสนำบุญนะคะนำอาหารมงคลมาฝากทุกท่านค่ะเพราะว่าเราได้นำเทียนนะคะนำสังฆทานและก็นำโลงศพนะคะมาถวายให้กับวัดพนสิทธิ์เพื่อเป็นสาธารณประโยชน์สืบต่อไปค่ะบุญใดที่เกิดขึ้นก็ขอให้บุญนั้นบังเกิดแก่ทุกท่านที่มาในที่นี้ด้วยนะคะ
สา ธุนะครับ เนื่องจากองค์กรเป็นองค์กรอิสระนะครับซึ่งเงินที่เราได้มาเนี่ยมันเกิดจากท่านสมาชิกฉะนั้นเราจึงต้องมีการประสานงานร่วมกันกับผู้นำชุมชนนะเพื่อจัดสรรให้มันครอบคลุมตามแนวทางหรือตามพิจารณาของผู้นำชุมชนนะ นะครับ
ที่หนูเน้นย้ำเมื่อเราพบกันค่ะ ท่านใด เคยเจอหนูแล้วคะ เคยเจอหนูแล้วจำหนูได้ไหมคะ จำได้ขอบคุณค่ะทุกท่านสบายดีนะคะสบายดีนะคะก็ทีมงานเรานะคะมาทุกท่านครบเช่นเดิมค่ะ ขอบพระคุณค่ะสวยยังไม่ดูเครื่องของคุณแม่นะคะเนี่ย
คำถาม คำถามน้องหญิงทำไมปีนี้ถึงต้องข้าวสารและไข่ไก่เพราะอะไร
ก็เราคิดว่าอย่างน้อยข้าวสารเป็นหนึ่งในปัจจัยสี่ใช่ไหมคะท่านเก็บได้ไหมคะท่านแบ่งเก็บได้เราก็ไม่รู้ในรายละเอียดของแต่ละครอบครัวจะเป็นอย่างไรบ้างมีจำนวนสมาชิกเท่าไหร่บ้างแต่เราก็เชื่อว่ามันสำคัญนะคะเพราะว่าหนึ่งอิ่มหนึ่งมื้อก็สำคัญนะคะส่วนไข่ไก่ก็เช่นเดียวกันค่ะพี่โยค่ะ
ครับ ครับ
นอกอาหารค่ะก็จะบังเกิดกับทุกท่านทั้งผู้สูงวัย วัยกลางคนและก็เด็กเล็กนะคะ เราก็ยังเน้นในส่วนของการคัดสรรสิ่งที่จะเป็นประโยชน์นะคะให้กับประชาชนตำบลพระยาประดุงแห่งนี้ค่ะ เราคัดสรรสิ่งที่เป็นประโยชน์สูงสุดให้รายละเอียดเพิ่มเติมอีกนิดในส่วนของข้าวสารค่ะ ข้าวสารในปีนี้เราเป็นข้าวหอมมะลิ 100% ถุงละ 5 กิโลกรัมค่ะ ในที่ผ่านมานะคะท่านสังเกตนะคะ ข้าวสารก็จะแตกต่างกันไปในแต่ละปี จะเป็นข้าวหอมธรรมดาบ้างนะคะ ข้าวที่มีส่วนผสมของคุณภาพดี คุณภาพกลางบ้างนะคะ แตกต่างกันออกไป แต่อย่างที่ได้เรียนแจ้งทุกท่านค่ะว่ามูลนิธิจิตธรรมดีตั้งใจนะคะ ที่จะพัฒนานะคะรายละเอียดของการทำสาธารณประโยชน์เพื่อเพื่อนมนุษย์ผู้ยากไร้ตามกำลังที่สมาชิกมูลนิธิกลุ่มจิตธรรมดี บ้านจิตธรรมดี และมูลนิธิจิตธรรมดีจะสามารถทำได้ค่ะ โดยที่ทุกท่านสามารถนะคะดู เยี่ยมจริงๆเยี่ยมจริงๆเยี่ยมจริงๆ เยี่ยมจริงๆเยี่ยมจริงๆเยี่ยมจริงๆคิดดี พูดดีทำดี เย้ ไม่รีบนะคะคูปองหนึ่งใบนะคะพี่ลิซ่าไม่รีบค่ะ ท่านที่มีมากกว่าหนึ่งท่านจะ รอทีเดียวก็ได้ รอทีเดียวดีกว่า เพราะว่าเดี๋ยวท่านได้ของไม่ครบแต่ถ้าท่านวนต้องใบเดียวนะ และวนก็คือแถวของท่านแล้วก็ไปต่อหลังถูกไหมคะเพื่อความเป็นระเบียบเรียบร้อย แถวสองไปเลยค่ะแถวสองยกขึ้นค่ะ แถวสองค่ะเชิญเลยค่ะ ต่อคิวกันนะคะต่อคิวกันนะ แถวสองนะคะ ท่านที่ไม่มีคูปองต้องรอนะคะท่านที่ไม่มีคูปองต้องรอนะ แถวสามเตรียมตัวลุกขึ้นค่ะแถวสามค่ะ ท่านที่มีคูปองหนึ่งใบแถวสามลุกขึ้น แถวสามค่ะ ทางนี้ไหมคะคุณยายคะ รอแป๊บนึงรอแป๊บนึงค่ะรอแป๊บนึง ต่อคิวนี่นะต่อคิว ต้องต่อคิวนะ รอต่อคิว ต่อคิวก่อนนะ ท่านที่ ไม่ บาดเจ็บนะคะร่างกายก็ขอให้ท่านสุขภาพแข็งแรงโดยไวค่ะ ท่านไม่ต้องไปกังวลนะคะเดี๋ยวทีมงานช่วยนะคะ ค่ะ ท่านค่อยๆลุกไม่รีบค่ะไม่รีบตอนนี้แถวพอ ยังติดอยู่ไม่รีบนะท่านที่มีคูปองหนึ่งใบก่อนนะคะคูปองหนึ่งใบ คูปองหนึ่งใบก่อนนะ พี่หลีฝากดูตรงข้ามหน่อยค่ะพี่หลีไม่แจกซ้ำนะ เดี๋ยวพอหมดจากแถว5ขออนุญาตหยุดเพื่อสลับผู้มอบนิดนึงค่ะ แถวที่เหลือค่ะและท่านที่มีคูปองหนึ่งใบค่ะท่านที่มีคูปองหนึ่งใบ เดี๋ยวลองต้องลอง
วันนั้นโน่นเราไม่ได้ไป ก็มีไฟ
สองใบนะคะสายบุญท่านละสอง เยี่ยมจริงๆเยี่ยมจริงๆเยี่ยมจริงๆคิดดี พูดดีทำดี เย้ ปรบมือ